นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง อดีตรักราคีร้าย ตอนที่ห้า หัวใจของอริสราเต้นระส่ำ กระแสเลือดสูบฉีดไปทั่วร่าง ด้วยความรู้สึกอันหวาดหวั่น อาทิตย์ไม่เคยแสดงท่าทีคุกคามแบบนี้กับเธอมาก่อน ทั้งยังไม่เคยถึงเนื้อถึงตัวจนสร้างความรู้สึกหวั่นวิตก อริสราทั้งหวาดกลัวต่อท่าทีที่เปลี่ยนไปของเขา เหตุผลมากมายตีรวนกันในความคิด แต่ก่อนจะคิดหาข้อสรุปให้ตัวเองได้ คำเฉลยก็พรั่งพรูออกมาจากปากของเขา ที่บอกออกไปทั้งหมดไม่ใช่แค่การเตือน แต่มันเป็นคำสั่ง จำเอาไว้ว่าผมไม่ชอบให้ผู้หญิงของผมทำตัวสนิทกับชายอื่น เพราะมันจะทำให้ผมโมโห จนอาจทำอะไรที่คุณคาดไม่ถึงขึ้นมาก็ได้ ตาคมจ้องมาที่เธออย่างแน่วแน่ เขาไม่ใช่ เขาไม่ได้ใช้เพียงแววตาอันคาดคั้น แต่เธอรู้สึกได้ว่าเขาห่วงหาอาทรและหวงแหนเธออย่างชัดเจน ทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนความฝัน หากเป็นเมื่อก่อน เขาทำแบบนี้เธอคงดีใจไม่น้อย แต่อลิสราในวันนี้ไม่ใช่เด็กสาวไร้เดียงสาและโง่เขลาอีกต่อไป นานหลายนาทีที่ต่างฝ่ายต่างจดจ้องกันอย่างนั้นโดยไม่มีใครเปิดปากพูด มันชวนอึดอัด เธอรู้อยู่เต็มอกว่าเธอพ่ายแพ้ต่อเขา เธอแสร้งเบือนหน้าหนีออกไปทางหน้าต่าง เธอไม่ต้องการรับรู้ความหมายใดๆจากแววตาของเขา และยิ่งไม่ต้องการเปิดโอกาสให้เรื่องราวในอดีตหวนคืนกลับมาทำร้ายเธอได้อีก ออกไป เธอไล่เขาอีกหน เขาทอดสายตามองเธอ แม้จะเป็นเพียงด้านข้าง แต่เขาก็รู้ว่าเธอช่างงดงามจับใจ นานหลายปีที่เขาเฝ้ารอคอยการกลับมาของเธอ แต่ทุกสิ่งกลับไม่เป็นดังหวัง มีเพียงความห่างเหิน หมางเมิน และปั้นปึ่งที่เขาสัมผัสได้จากเธอ ผมจะรอจนกว่าคุณจะยอมเปิดใจ มันแค่คำพูดสั้นๆก่อนที่เขาจะจากลา อาทิตย์ตัดสินใจออกมาทั้งที่ยังไม่ได้ ในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ความรู้สึกเจ็บปวดที่เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนจากแววตาของเธอทำให้ไม่อาจดื้อดึง เขาไม่ต้องการให้เธอเจ็บปวด เขาขอเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวที่คอยดูแลปกป้องเธอด้วยความรักและความห่วงใยที่เขามี เมื่อเขาออกไปเธอก็รีบปิดประตูลงล็อก ผู้บุกรุกจากไปแล้ว เหลือแค่เพียงคราบน้ำตาที่ไหลลงอาบสองแก้มนวล มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเธอกันแน่ คำพูด แย่ง คำพูดที่แฝงความในของเขาทำให้อลิสราไม่อาจปล่อยวาง ร่องรอยความบอบช้ำในอดีต เธอไม่อาจปล่อยให้มันลบเลือนไปตามกาลเวลา เขาต้องการอะไร ผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเธอทุ่มเทให้ทั้งหัวใจ ด้วยความคลั่งไคล้หลงไหล แต่ได้คืนมาแค่เพียงความว่างเปล่า จนถึงตอนนี้ต่อให้พยายามไม่สนใจเขาแค่ไหน ในสายตาของเธอ ก็ยังคงมองเขาอยู่ตลอดเวลา แม้ว่ามันจะเจือไว้ด้วยความรู้สึกชิงชัง แต่ไม่อาจปฏิเสธความจริงได้ อลิสราเดินออกไปที่ระเบียง ครั้งหนึ่งเธอเคยใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อเฝ้ามองเขา คนที่เธอรักดั่งดวงใจ ครั้งนั้นเขาไม่เคยเห็นใจใยดีเธอเลย แม้เพียงแต่น้อย ในหัวใจของเขามีเพียงอินทิรา นางในดวงใจรักแรกของเขา รอบๆบ้านของเขาปลูกดอกมะลิ ดอกไม้ที่อินทิราชอบ อลิสราจำได้ว่าเธอมองด้วยความริษยา เธอปาดน้ำตาทิ้ง ยามเมื่อสายตามองไปที่บ้านพักของเขาอย่างชัดเจน ตอนนี้มีดอกกุหลาบสีขาวหลายร้อยต้นกำลังชูช่อเบ่งบานรายล้อมพื้นที่รอบๆ แทนที่ดอกมะลิให้เกิดความสงสัย จะมีใครรู้ว่าเธอชอบดอกกุหลาบสีขาวเป็นชีวิตจิตใจ แล้วเขาล่ะ รู้หรือเปล่า เขาปลูกมันทำไมกัน คำถามมากมายประดังประเด ซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกันกับตอนที่เขาเดินออกมาจากบ้านพักพอดี เขาเหลือบตาขึ้นมามองเธออย่างนิ่งนาน อลิสราหลบฉากออกมาจากระเบียงอย่างรวดเร็ว รู้สึกสับสนวุ่นวายใจอย่างบอกไม่ถูก แม้จะอยู่ในระยะไกล เธอยังรู้สึกวูบวาบ เพียงแค่ถูกเขาจ้องมองมา แต่อีกใจเธอกลับรู้สึกเกลียดจนไม่อยากจะพบหน้า แต่อีกใจก็นึกสงสัยถึงการกระทำของเขา มีความเป็นไปได้มากแค่ไหน ว่าเขาจะจำเหตุการณ์ในคืนนั้นได้ ทั้งที่สงสัยถึงการกระทำของเขา เขาเมามายไม่ได้สติ หรือที่เขาทำไปทั้งหมดนั้น เพียงแค่ต้องการเล่นสนุกกับความรู้สึกของเธอเท่านั้นเอง หญิงสาวปัดน้ำตาทิ้งอย่างหงุดหงิดใจ เมื่อจู่ๆความทรงจำนั้นมันกลับมาย้อนทำลายเธออีกหน เมื่อก่อนนั้นอาทิตย์เข้ามาทำงานในไร่ภาณุในตำแหน่งสัตวแพทย์ประจำไร่ เขาทำงานอย่างขยันขันแข็ง เร่งสร้างผลงานเป็นที่พอใจ จนพ่อเลี้ยงภาณุตกลงใจ ยอมยกตำแหน่งผู้จัดการไร่ ซึ่งเปรียบเสมือนมือขวาของท่านให้กับเขา ช่วงเวลานั้นอลิสราเป็นเพียงเด็กสาวอายุสิบแปดปี เธอตกหลุมรักเขาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ความลุ่มหลงในตัวของชายหนุ่มชักนำให้เธอต้องพาตัวเองเข้าไปวนเวียนอยู่ใกล้ๆ นานวันเข้าความรักเบ่งบานไม่อาจปกปิดจึงตัดสินใจเผยความในใจให้เขาได้ล่วงรู้ในงานเลี้ยงต้อนรับผู้จัดการคนใหม่ของไร่ เมื่อหลายปีก่อน คราวนั้นอลิสราเป็นเพียงสาวน้อยวัยแรกแย้ม คอยเฝ้าหาโอกาสได้อยู่กับเขาเพียงลำพัง กระทั่งเวลาผ่านไป เธอจึงมีโอกาสเหมาะๆที่จะได้บอกกับเขาเสียที เขาเดินโซซัดโซเซกลับมาที่บ้านพักเพียงลำพัง เธอแอบย่องตามคนตัวโต หวังใช้ค่ำคืนนี้เพื่อสารภาพรัก พอเดินมาถึงตัวบ้านพักของเขา แหงนขึ้นไป เห็นไฟยังเปิด เธอค่อยๆก้าวเท้าขึ้นไปตามขั้นบันได ด้วยหัวใจที่เต้นตูมตาม หญิงสาวพยายามสูดลมหายใจเรียกความกล้า แต่ทว่ามีเสียงดังเล็ดลอดออกมาเสียก่อน ทำให้เธอขมวดคิ้วฟังอย่างสงสัย เธอชะงักมือที่เตรียมจะเคาะทันที กล้ามคุณอาทิตย์ใหญ่แต๊เจ้า หน้าตาก็หล่อปะล่ำปะเหลือ คืนนี้ฮักข้าเจ้าหนักนักเด้อเจ้า มีเสียงหญิงสาวออดอ้อนดังมาจากภายใน สาวน้อยตกใจถอยหลังออกมาสองก้าว กวาดตามองก็แน่ใจว่าต้องใช่บ้านพักของเขาแน่ๆ แต่เสียงผู้หญิงที่ดังมาจากด้านในเป็นเสียงของใครกันล่ะ แล้วอาทิตย์ล่ะเขาไปไหนเสีย อยากให้จัดหนักหรอ ย่อมจัดให้ได้ไม่ปฏิเสธ นั่นเสียงของอาทิตย์ เธอจำได้แต่มันแหบพร่า คล้าย ชอบคำเชิญชวนนั้น เธอได้คำตอบแล้วสำหรับข้อสงสัย เสียงฝ่ายชายที่ดังโต้ตอบนั้น คือคนที่เธอตั้งใจมาหาไม่มีผิดเพี้ยนไปแน่ๆ เธอได้ตอบ ได้คำตอบแรกแล้ว แต่คำถามที่ถามมาที่เธอยังอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้านใน จบแล้วนะคะ อดีตรักราคีร้ายเนาะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยไปเนาะ แต่พูดภาษาเหนือไม่เป็นอะ แต่รู้ว่าเขา เขาจะพูดแบบนี้แต่ว่าออกเสียงไม่เป็นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะคะ ขออภัยกับเสียงแหบๆเนาะ ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ตาอยู่ได้เพราะผู้สนับสนุนรายการเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยดูอีกแรงนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ